สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่ครูจะสอนเรื่องสระอู ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเรามาร้องเพลงเปิดสมองกันก่อนดีกว่า ด้วยบทเพลง ปูอยู่ในรูนะคะ ร้องตามแม่ครูนะคะ ปูเอ้ยปูมันอยู่ในรูมันทำอะไร ปูเอ้ยปูมันอยู่ในรูมันทำอะไร เอานิ้วแย่ลงไป เอานิ้วแย่ลงไปปูตกใจหนีบนิ้วทันที สนุกไหมคะเด็กๆสนุกนะคะ เราจะเข้าสู่บทเรียนสระอูกันเลย นะคะ เราจะดูรูปภาพ ดูภาพแล้วอ่านเป็นคำนะคะ ดูภาพที่หนึ่งเลยค่ะ ภาพอะไรคะ เก่งมากค่ะ ภาพปู อ่านสะกดปออูปู นะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพ งู งออู งู ต่อไปค่ะ ภาพ เก่งมากค่ะเด็กๆ ภาพหู หออู หู นะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพคนกำลังทำอะไรเอ่ย คนกำลังถู นะคะ ถออู ถู นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพ งออู งู นะคะ หลังจากนั้นเมื่อได้คำแล้วนะคะ เรานำคำเหล่านี้ไปผสมกับคำอื่นๆก็ได้นะคะ ไปผสมกับคำอื่น เช่น คำว่า ปู ผสมกับคำว่า นา ก็จะเป็นปูนา นะคะคำว่า บู ผสมกับคำว่า ชา ก็จะเป็นบูชา คำต่อไปค่ะ คำว่า ชู ประสมกับคำว่ามือ ก็จะเป็น ชู มือ นะคะเด็กๆคำว่า ถู ถออูถู ประสมกับคำว่าพื้นพออือนอพื้นไม่โทพื้น คำใหม่ที่ได้ก็คือ ถูพื้นนะคะเห็นไหมคะเมื่อเรานำคำ มาประสมกับอีกคำหนึ่งแล้ว มันก็จะมีความหมายเปลี่ยนไป นะคะ เราได้คำใหม่และความหมายก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะเด็กๆเช่นคำว่า ถูถูกับคำว่าพื้นประสมกันก็จะเป็นถูพื้นนะคะ เมื่อเราได้คำ ใหม่แล้ว เราจะนำคำใหม่เหล่านี้มาแต่งประโยคกันนะคะเด็กๆเราก็ จะได้ประโยค ดังต่อไปนี้ อ่านตามแม่ครูนะคะ ตา ชู มือ ประโยคต่อไปค่ะ แม่ ถู พื้น ต่อไปค่ะ น้อง ถือ ปูนา ไปค่ะแม่ ถู ขานะคะเด็กๆสำหรับสระอูเอาไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้า ช่วงต่อไปพบกันใหม่สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย